สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้เช้าๆแบบนี้สวนบอนสีคุณธรรมขอนำเสนอบอนในตำนานนะครับ ที่ชื่อว่าเมืองเกาะเกร็ดครับเพื่อนๆครับ โอ้โห สุดยอด เมืองเกาะเกร็ดนะครับ ก็เป็นบอนสีใบไทยนะครับ ที่มีความเด็ดโดดเด่นมากๆนะครับ ของสวนมณีมนของอาจารย์ปออีกแล้วครับนี่นะครับบอนที่เคยดังในตำนานดังมากๆนะครับ อันนี้ ถ้าพูดกันนะผมว่าที่เขาพูดเรียกกันนะน่าจะเป็นเจน2แต่ผมบอกเลยครับว่าผมไม่สนใจเลยว่าจะเจน1เจน2อย่างไรแต่ผมชอบที่เป็นเมืองเกาะเกร็ดนะครับ มันเป็นอะไรที่มันชอบมากๆครับเพื่อนๆครับ ผมว่านะ มาชมความงามดีกว่าครับนี่ครับเพื่อนๆครับกระดูกใบนี่ครับบนพื้นสีขาวเป็นสีชมพูนะครับมีสีที่เหลือบมากมีเม็ดสีแดงสีชมพูนะครับมีสีบรอนซ์ด้วยนะครับที่อาจารย์ปอบอกนี่แหละครับอยู่ในนี่เลยนะครับและตัวนี้เนี่ยความหลากหลายนะครับผมบอกได้เลยว่าต้นเนี้ยผมเอาไซส์เล็กมาให้ดู7ใบ ไม่มีสีซ้ำกันแม้แต่ใบเดียวเลยโอ้โหเป็นอะไรที่เป็นความน่าประทับใจและน่าชื่นชมดูและมีความสุขมากนะครับโหผมจิบกาแฟไปแล้วนะนี่ฮะใบนี้ขาวทั้งใบนะครับใบขาวทั้งใบแต่ไม่ได้ แบบมีเม็ดขึ้นนะไม่ได้เผือกนะไม่ได้เผือกนะครับเพื่อนๆครับนี่ใบนี้ออกเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลือง มีเขียวมีแดงนี่ครับนี่ใบนี้มีเขียวมีขาวมีสีบอล มีสี ชมพูนี่ขาวกระดูกแดงกระดูกชมพูเป็นไงนี่เขียวป้ายชมพูเป็นไงโอ้ยสุดยอดจริงๆ ก็คงต้องให้เพื่อนๆพิจารณานะครับเอาเองเลยครับแล้วก็หาเก็บไว้สักหนึ่งต้นนะครับเพื่อนๆครับเพราะว่ามันงามมากงามจริงๆครับดูครับแล้วขอบพระคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ ทุกๆท่านที่ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วครับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับผมจะพยายามทำบอนสีดีๆเอามาให้ชมกันเรื่อยๆไม่ว่าเป็นบอนเก่าบอนใหม่นะครับผมไม่ใช่เน้นแต่บอนใหม่นะบอนเก่าๆที่เคยหายไปผมก็จะเอามาให้เพื่อนๆชมกันให้เห็นกันว่ามันคือยังไงนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับทุกกำลังใจนะครับแล้วพบกันใหม่กับสวนบอนสีคุณธรรมในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ อีกแล้วต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ